สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Show ครับก็สำหรับในคลิปนี้ก็เราจะมานำเสนอในตัวของ Cryptocurrency นะครับหรือสกุลเงินดิจิตอลนะครับผมก็อันนี้เนี่ยก็ในหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยก็มีข่าวคราวเกี่ยวกับพวก Cryptocurrency ออกมาเป็นจำนวนมากเลยไม่ว่าจะเป็นเอ่อมีเหรียญอ่าคริปโตตระกูลหนึ่งนะครับที่ถูกโจมตีค่าเงินจนตอนนี้ก็เอ่อเหรียญก็ล่มสลายไปแล้วก็มีในเรื่องของเอ่อบริษัทที่ลงทุนเกี่ยวกับพวก Cryptocurrency เนี่ยก็เจ๊งล้มละลายจนเกิดเรื่องฟ้องร้องกันอะไรแบบกันนี้นะครับผมก็เรามาพูดถึงในตัวของคริปโตกันนะครับว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยพวกการลงทุนที่เป็น Cryptocurrency เนี่ยมันเป็นการพนันหรือเป็นแชร์ลูกโซ่จริงหรือเปล่านะครับก็จากข่าวเนี่ยก็หลายคนเนี่ยอาจจะมองว่ามันเป็นเกี่ยวกับพวกพนันหรือพวกแชร์ลูกโซ่หลอกลวงอะไรพวกนี้มันจริงหรือเปล่านะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับก็อันนี้ก็มาเตือนกันก่อนนะครับผมก็ในวิดีโอนี้นะครับผมก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับในตัวของการลงทุน Cryptocurrency นะครับผมก็ผมเองก็ลงเองเล่นเองนะครับผมก็ไม่ได้มาอะไรแล้วก็ไม่มีการส่งเสริมหรือชักชวนให้มีการลงทุนใดๆในวิดีโอนี้นะครับผมก็ให้คุณผู้ชมที่สนใจนะครับก็ไปค้นหาข้อมูลด้วยตัวเองแล้วก็ในเรื่องของการประเมินความเสี่ยงอะไรต่างๆนะครับก็อย่างที่ในหัวเรื่องที่บอกไปก็คือ ตัวคริปโตเนี่ยมันเป็นการพนันหรือเปล่านะครับเราก็ต้องมาดูก่อนว่าในความหมายของการพนันเนี่ยมันคืออะไรนะครับผมก็ในตัวของการพนันเนี่ยก็คือการที่มีคนสองคนขึ้นไปเนี่ยเข้าเล่นเพื่อแสวงหาผลประโยชน์โดยการเสี่ยงโชคนะครับผมก็น่าจะเคยได้ยินนะครับประมาณว่าสองคนความคิดเห็นไม่ตรงกันการพนันจึงเกิดขึ้นนะก็ประมาณนั้นนะครับผมก็อันนี้ก็หลายๆคนน่าจะเข้าใจกันดีว่าการพนันมันคืออะไรนะครับทีนี้เนี่ยในเรื่องของการลงทุนเนี่ยก็บางคนก็อาจจะมองว่ามันเหมือนการพนันถูกกฎหมายอะไรอย่างนี้จริงหรือเปล่านะครับผมก็มาดูกันว่าการลงทุนเนี่ยมันมีความแตกต่างกับการพนันยังไงนะครับผมก็การลงทุนเนี่ยมันมีความแตกต่างกันตรงที่ว่าเราสามารถที่จะจัดการหรือลดความเสี่ยงจากการลงทุนได้นะครับโดยความรู้ในเรื่องของการลงทุนนะครับผมก็คือการลงทุนเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องลงทุนกับสินทรัพย์อย่างใดอย่างหนึ่งอาจจะลงหลายรูปแบบหรือลงมากลงน้อยหรืออะไรพวกนี้นะครับผมก็พวกนี้มันสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ง่ายแล้วก็ข้อมูลมีเยอะมากนะครับก็สามารถที่จะบริหารจัดการความเสี่ยงได้นะครับลด ในเรื่องของขาดทุนหรืออะไรพวกนี้นะซึ่งแตกต่างจากการพนันเนี่ยก็คือเอาเงินลงเป็นเดิมพันแล้วก็ลุ้นอย่างเดียวว่าเออมันได้หรือเสียอะไรประมาณแค่นั้นนะครับผมก็ไม่มีแนวคิดในเรื่องของการจัดการความเสี่ยงหรือการเอาชนะคู่แข่งอะไรกันนั้นนะครับผมการลงทุนในเหรียญ Cryptocurrency นะครับผมก็สามารถลงทุนได้ผ่านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือที่เรียกว่า Exchange นะครับผมก็สามารถค้นหาได้ทั่วไปในประเทศไทยก็มีเช่นเดียวกันนะครับมีหลายเจ้าเลยก็ได้รับการรับรองจาก กลตนะครับผมก็สามารถที่จะเข้าไปลงทุนในบริการนั้นได้นะครับก็เน้นสะดวกและง่ายนะครับผมโดยการลงทุนเหรียญ Crypto Currency เนี่ยจะมีหลักการการลงทุนเหมือนกับการซื้อขายเงินตราระหว่างประเทศหรือที่เรียก Forex นะครับผมก็อันนี้ก็เป็นข่าวเหมือนกันนะครับก็ก็จริงๆแล้ว Forex มันเป็นแค่การซื้อขายเงินระหว่างประเทศหนึ่งไปประเทศหนึ่งอะไรแค่นั้นเองนะครับผมผลตอบแทนในการลงทุนของเหรียญคริปโตเนี่ยได้มาจากการกำไรจากการซื้อขายนะครับหรือที่เรียกว่าการเทรดนั่นเองนะครับโดยไม่มีการรับประกันผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็ไอเนี้ยเป็นสิ่งที่ต้องเน้นเลยนะครับเรื่องของอไม่มีการรับประกันผลตอบแทนนะครับถ้าไปเจอที่ไหนนะครับที่เขาประกาศว่าลงทุนเท่านี้ได้ผลตอบแทนเท่านั้นเท่านี้เปอร์เซ็นต์หรือจำนวนเท่าเท่านี้อะไรเงี้ยก็เตรียมไว้ได้เลยนะว่าสิ่งนั้นนะคือสิ่งที่เรียกว่าแชร์ลูกโซ่แน่ๆนะครับผมก็หลีกเลี่ยงการลงทุนในส่วนตรงนั้นก็ไม่เช่นนั้นก็อาจจะสูญเงินได้นะครับเอาแบบการลงทุนพื้นฐานนะการแลกเปลี่ยนแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับเอาไปนะครับก็เราจะมาทำความคุ้นเคยกับคำหนึ่งนะครับที่มีการใช้งานในเรื่องของการลงทุนทั่วไปไม่ว่าจะเป็นลงทุนแลกเปลี่ยนค่าเงินหรือที่เรียก forex หรือเป็นพวกหุ้นหรือพวกอะไรพวกนี้นะครับผมก็ใช้เทคนิคนี้นะครับหรือที่เรียกว่า leverage นะครับผม leverage เนี่ยคือเป็นเครื่องมือทางการเงินชนิดหนึ่งนะครับที่สามารถให้กู้ยืมเงินนะครับเพื่อซื้อสินทรัพย์มาครอบครองได้นะครับโดยที่เรามีเงินแบบไม่พอที่จะไปซื้อสินทรัพย์อะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าเงินเราไม่พอเราก็อาศัยยืมเงินจากสถาบันการเงินมาแล้วก็เอามาลงทุนก็กำไรก็แบ่งกันไปนะครับก็เทคนิคนี้เนี่ยมันสามารถทำให้ผลตอบแทนที่ได้เนี่ยมันสูงกว่าปกติเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นการยืมเงินคนอื่นมาช่วยลงนะครับเมื่อถึงเวลาเลิกลงทุนแล้วเนี่ยเขาก็เอาเอาเงินในส่วนของที่ให้ยืมเนี่ยคืนไปนะครับที่เหลือก็เป็นกำไรเข้าตัวเราอะไรเงี้ยเออมันทำให้มีผลตอบแทนที่แบบเป็นทวีคูณเลยนะครับจากการลงทุนแบบปกตินะครับก็เป็นเทคนิคนี้เนี่ยก็หลายๆคนเนี่ยที่รู้หลักการเนี่ยก็อาจจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำก็ได้หรือบางคนก็แบบก็อาจจะเจ๊งจนหมดตัวเลยก็ได้เพราะว่ามันเป็นการเอาเงินคนอื่นมาช่วยลงนะครับเมื่อลงทุนไปแล้วมันขาดทุนไปมากๆเนี่ยจนอยู่ในระดับเดียวกับวงเงินที่เขาให้ยืมมาเนี่ยเขาก็เอาเงินที่ยืมมาไปจนหมดเราก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับก็หมดตัวนั่นเองนะครับผมก็ก็เทคนิคการอ่า leverage เนี่ยก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับผมก็อันนี้ก็ต้องอ่ารับความเสี่ยงกันเอาเองนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปก็คือระบบ การลงทุนแบบ leverage เนี่ยมันมีผลตอบแทนที่สูงมากนะครับผมก็มันก็จะมีคนที่แบบโลภนะครับผมก็ทำ leverage ลงไว้ตั้งผลตั้งไว้เยอะมากนะเป็น หลายเท่าตัวอะไรเงี้ยโดยไม่ได้ดูว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เราลงไปเนี่ยมันมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ลงไปมั่วๆซั่วๆนะครับก็สุดท้ายก็ลงไปก็เจ๊งอะไรเงี้ยก็หมดเนื้อหมดตัวแล้วก็มาบอกว่าเออไอสิ่งที่ลงไปเนี่ยมันเป็นเหมือนพนันลุ้นขึ้นลงอะไรแค่นั้นเองนะก็ลักษณะแบบนี้เนี่ยคือมันทำให้คนมองว่าการลงทุนแบบนี้มันเป็นเหมือนการพนันนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันในพื้นฐานของมันเนี่ยมันไม่ได้จงใจให้คนเล่นในลักษณะแบบนี้นะครับผมก็อันนี้ก็เป็นที่มาว่าเอ้ยไอ้ที่หลายๆคนมองว่าการลงทุนไม่ว่าจะเป็นลงทุนหุ้นลงทุนคริปโตหรือลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยเอ่อถึงมองว่ามันเป็นการพนันเนี่ยก็ก็เป็นลักษณะแบบนี้คือมันมีตัวช่วยในการลงทุนที่สร้างผลตอบแทนที่สูงขึ้นกว่าลงทุนแบบปกตินั่นเองนะครับผมโอเคครับเราก็จะมาต่อนะครับนอกจากเลเวอเรจแล้วเราก็เรามาดูในส่วนของพื้นฐานของคำว่าแชร์ลูกโซ่กันนะครับผมก็ในส่วนแชร์ลูกโซ่เนี่ยคือหลายๆคนก็น่าจะรู้กันอย่างนี้ว่าแชร์ลูกโซ่มันคืออะไรนะเพราะมันมีข่าวออกค่อนข้างบ่อยแล้วก็เจอมันมานานหลายปีแล้วอะไรเงี้ยก็ทุกวันนี้ก็ยังมีลักษณะแบบนี้อยู่นะครับก็คือแชร์ลูกโซ่เนี่ยมันเป็นการหลอกว่าให้ลงทุนนะครับเป็นลักษณะเป็นเครือข่ายชักชวนลงมันไปเรื่อยๆนะครับที่เอาเงินมาจากการระดมทุนแบบการสมัครสมาชิกอะไรกันต่างๆนะครับโดยแชร์ลูกโซ่เนี่ยมันจะมีจุดเด่นนะครับอยู่ตรงที่ว่าเขาการันตี สามารถให้ผลตอบแทนในระยะเวลาสั้นๆนะครับคือแบบลงร้อยได้หมื่นหรืออะไรเงี้ยคือลักษณะแบบนี้คือเป็นแชร์ลูกโซ่เขาจะแบบนี้นะแต่ในความเป็นจริงแล้วแชร์ลูกโซ่เนี่ยเขาก็ไม่ได้เอาเงินระดมทุนที่ได้มาจากการสมัครสมาชิกหรือเรียกอะไรมาเนี่ยเอาไปลงในสินทรัพย์แล้วก็ได้กำไรมาจริงๆแล้วไม่ใช่จริงๆแล้วมันก็เอาเงินมาจากไอ้คนที่สมัครมาใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆแหละเอาเงินตัวนั้นมามาจ่ายให้คนที่อยู่ข้างบนอะไรอย่างนี้แค่นั้นเองเมื่อไหร่ก็ตามที่สมาชิกฐานล่างมันไม่มีเงินแล้วหรือไม่มีสมาชิกใหม่แล้วเนี่ยก็วงแชร์ลูกโซ่ก็แตกนะครับผมก็คนที่อยู่ด้านล่างก็ได้รับความเสียหายนะครับต่อจากแชร์ลูกโซ่นะครับก็จะมีคำหนึ่งนะครับที่อยู่ในวงการ Crypto Currency นะครับหรือคำนั้นก็คือ Decentralized Finance นะครับหรือที่ย่อๆว่า DeFi นะครับผม DeFi เนี่ยมันเป็นแอปทางการเงินอีกแบบหนึ่งนะครับที่ใช้คุณสมบัติของความเป็นบล็อกเชนเข้ามานะครับผมก็จริงๆเราเปรียบเทียบกันง่ายๆมันก็เหมือนกับธนาคารนะครับที่เขาจะมีบริการพวกประกันมีพวก ซื้อกองทุนหรือพวกอะไรพวกนั้นนะครับก็ DeFi ก็เป็นลักษณะแบบเดียวกันเพียงแต่ว่า ความเป็น DeFi เนี่ยเขาเป็นลักษณะการเป็นกระจายศูนย์นะครับไม่มีใครมาควบคุมดูแลนะก็ทุกอย่างเนี่ยทำบนเทคโนโลยีบล็อกเชนหมดนะครับอ่าเราก็เอาทุกเอาสิ่งทุกอย่างเนี่ยเอามารวมกันนะครับผมก็เอามาสรุปเลยแล้วกันนะครับว่าจริงๆแล้ว Crypto Currency เนี่ยมันเป็นการพนันหรือเป็นแชร์ลูกโซ่จริงหรือเปล่านะครับก็อันนี้เนี่ยคือเราตอบได้สองแนวเลยนะครับก็คือเราจะตัดสินว่ามันเป็นการพนันหรือไม่เป็นการพนันเนี่ยเรา ดูแค่ว่าไอ้คนที่ลงทุนเนี่ยเขามีความคิดว่าอย่างไรนะถ้าคนคิดแบบจะเอารวยจะเอาลงแบบได้เงินเยอะๆในระยะเวลาสั้นๆเนี่ยก็ลักษณะแบบนี้คือลักษณะเหมือนการเดิมพันเป็นการพนันเลยนะครับผมแต่ถ้าคนแบบลงแบบซื้อยาวๆเก็บสม่ำเสมออะไรเงี้ยลงอย่างต่อเนื่องดูพื้นฐานลงทุนแล้วปรากฏว่าเออมันเหรียญตัวนี้มีอนาคตหรือเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้มากมายอะไรเงี้ยก็เขาก็เลือกที่จะลงอะไรเงี้ยก็อันนั้นก็ถือว่าเป็นการลงทุนนะครับไม่ใช่การพนันต่อมาเนี่ยเราก็จะมาตัดสินว่าสิ่งที่เราลงทุนไปเนี่ยมันเป็นแชร์ลูกโซ่จริงหรือเปล่านะครับก็มาดูในส่วนของระบบและการทำงานของผู้ให้บริการนะครับผมก็คือตัว DeFi แหละที่เรายกขึ้นมาก็คือเราต้องดูว่านโยบายของตัว DeFi ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยเขาเอาเขาทำยังไงมีรูปแบบในการลงอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้า DeFi นั้นออกอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันมีลักษณะการการันตีตอบแทนผลลงทุนเนี่ยก็อันนั้นก็มีโอกาสที่จะเป็นแชร์ลูกโซ่นะครับที่อาจจะแตกในไม่ช้าอะไรอย่างนี้ก็อันนี้ก็ต้องดูให้ดีนะครับเฮ้ยก็ในเมื่อเรารู้ในเรื่องของตัว Crypto Currency นะตัวของ DeFi แล้วก็พื้นฐานนิยามของคำว่าการพนันกับแชร์ลูกโซ่ไปแล้วเนี่ยแต่สิ่งที่ หลายๆคนเนี่ยยังตกอยู่ในภวังค์ในส่วนของการพนันหรือแชร์ลูกโซ่อยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีลักษณะอยู่ประมาณนี้ก็คืออย่างแรกก็คือการขาดความรู้ในการลงทุนนะครับผมก็การลงทุนเนี่ยก็ต้องดูในส่วนของพื้นฐานของสิ่งที่เราจะลงทุนว่าเขาเอาเงินของเราไปทำอะไรเอาไปเกิดประโยชน์อะไรบ้างครับแล้วก็จะมีในเรื่องของผลตอบแทนจะมาในลักษณะแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็พวกนี้จะต้องศึกษาข้อมูลพื้นฐานให้ดีๆนะครับผมก็ถ้าเราไม่มีความรู้ลงตามคนอื่นหรือไปเจอลงในประกาศในโซเชียลอะไรพวกนี้ที่เขาแบบหลอกเงินระดมทุนอะไรพวกนี้ก็อาจจะโดนโดนหลอกนะให้เป็นพะวงอยู่ในแชร์ลูกโซ่หรือการพนันก็ได้นะครับผมต่อมานะครับผมก็สิ่งนี้เนี่ยคือเป็นสิ่งที่ถ้ามีแล้วก็มีปัญหาทุกทีครับนั่นก็คือความโลภนั่นเองนะครับผมก็อันนี้ก็ในสุภาษิตไทยเนี่ยก็เคยบอกเอาไว้ก็คือโลภมากมักลาภหายนะครับผมก็อันนี้ก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับผมแล้วสุดท้ายก็คือการขาดความเอาใจใส่ในการลงทุนนะครับผมก็คือเราลงอะไรไปแล้วเนี่ยคือถึงแม้จะศึกษาข้อมูลพื้นฐานมาเป็นอย่างดีแล้วอะไรแล้วแต่เราไม่ได้ติดตามดูว่าเออต่อไปเขาจะเอาทำอะไรต่อหรือจะมีการพัฒนาอะไรมากขึ้นไหมอะไรเงี้ยหรือว่าโดนดองจนจะเลิกทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ถ้าเราไม่ดูไม่ติดตามอะไรเงี้ยก็มันอาจจะทำให้สิ่งที่เราลงทุนไปเนี่ยมันหายไปเลยก็ได้นะครับผมก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นคุณสมบัตินะครับสามอย่างนะที่เอ่อคนที่มีแล้วเนี่ยก็ตกอยู่ในภวังค์ของการพนันหรือแชร์ลูกโซ่นั่นเองนะครับผมก็ก็ถ้าลงทุนให้ดีอะไรดีนะครับก็เราอย่าไปให้มันมีลักษณะแบบนี้นะครับผมก็เรา ก็ศึกษาหาความรู้ให้ดีนะครับผมค่อยๆลงทุนนะครับบริหารความเสี่ยงให้มีประสิทธิภาพนะครับผมแล้วก็ติดตามการทำงานอะไรต่างๆอย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็นสิ่งที่เราทำให้เราหลุดพ้นนะจากวงในตัวของการพนันหรือแชร์ลูกโซ่นั่นเองนะครับผมโอเคก็ในส่วนของเอ่อคำว่า Crypto Currency เนี่ยเป็นการพนันหรือแชร์ลูกโซ่จริงหรือเปล่าเนี่ยก็มันก็มีประมาณนี้นะครับผมก็ส่งท้ายไปกับคำว่าการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนโปรดศึกษาข้อมูลรายละเอียดก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับก็อันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นหุ้นกองทุนรวมหรือคริปโตหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่ให้บริการในประเทศไทยเนี่ยก็ต่างก็มีคำเตือนเหล่านี้อยู่ทั้งสิ้นนะครับผมก็ก็สิ่งที่เขาเตือนมาเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผิดเลยนะครับผมก็ผู้ลงทุนที่สนใจอะไรไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์อะไรก็ตามเนี่ยก็ศึกษาข้อมูลพื้นฐานให้ดีๆนะครับผมเราก็ลงไปแล้วนะก็ติดตามให้ดีแล้วว่าเออมันต่อไปมันจะเป็นยังไงมันจะมีอนาคตไหมอะไรพวกนี้นะก็ตัวนี้เป็นสิ่งที่สำคัญไม่ได้จะจำเป็นแค่คริปโตอย่างเดียวนะครับผมจะเราอย่ามองเป็นว่าสินทรัพย์ตัวใดตัวหนึ่งแบบทำให้เป็นเหมือนผู้ร้ายนะครับที่เออจะจะมาขโมยเงินหรืออะไรเราเงิน <laughs> อะไรเราไปจนหมดตัวอะไรอย่างนี้ก็อันนี้ก็ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในเรื่องราวของเอ่อ Crypto Currency นะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าเนื้อหาในวิดีโอนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมหลายๆคนนะที่สนใจอยู่นะครับผมว่าเออมันจริงหรือเปล่าที่เขาพูดกันอะไรประมาณนี้นะโอเคก็สำหรับในรายการ Country Show นะครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมครับกดไลค์เราก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคราวหน้าครับสวัสดีครับ